ค่ะ ต่อไปเป็นการนำกำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสองไปใช้ดูนะคะว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หรือไม่นะคะ มาดูข้อแรกเลยค่ะตัวอย่างนะคะ อย่าง เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยกกำลังสองเนี่ย เราอาจจะประยุกต์ในรูปแบบของที่มองให้ง่ายขึ้นก็คือแทนที่เราจะไป เก้าเก้าเจ็ด นะคูณกับ เก้าเก้าเจ็ด แบบนี้ แล้วก็ตั้งคูณกันออกมา มันก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เราลองมาใช้กำลังสองสมบูรณ์ประยุกต์กันดีกว่านะคะ ประยุกต์ยังไงนะคะ มันก็ต้องมีหน้ากับมีหลังใช่ไหม เพราะนั้นตอนนี้เราดูซิว่า เก้าเก้าเจ็ด เนี่ย มันมาจากอะไร ที่ เป็นผลบวกหรือผลต่างกันนะคะ มาดูนี้ถ้าครูมองแล้วว่าจะใช้เลขที่มันง่ายๆ ก็น่าจะเป็นเลขหลักพัน พันเนี่ยลบออกไปเท่าไหร่ถึงจะเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มันก็ลบสามใช่ไหมคะ มันก็จะอยู่ในรูปหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง พอเราเห็นแบบนี้มันคือกำลังสองสมบูรณ์ งั้นเราก็เริ่มท่องเลยนะ ตามสูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้า คูณหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะคะ หลังคือเลขสาม หน้าคือหลักเลข หนึ่งพัน กระจายเลยค่ะว่ามันได้เท่าไหร่ หนึ่งพัน กำลังสองมันก็คือหนึ่งล้านใช่ไหม หนึ่งล้านเขียนไปเลยค่ะนะ หนึ่งล้านนะคะ ลบกับสองคูณสามก่อน สองคูณสามเป็นหก ก็คือ หกพัน นะคะ แล้วก็บวกกับสามกำลังสองก็คือเก้านะคะ อ่า หนึ่งล้านลบหกพัน นะคะ เอา หนึ่งหมื่น ลบออก หกพัน มันจะเหลือทั้งหมด อ่า เก้าร้อย เอ้ย เก้าแสนเก้าหมื่น แล้วก็หลักพันจะเหลือแค่ สี่พัน ใช่ไหมคะ สี่พัน แล้วก็บวกกับเก้า อ่ะ เราก็จะได้ว่า เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็บวกเข้าไปก็จะเป็น เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้า นะคะ คำตอบเสร็จแล้ว ค่ะ อันนี้คือนำไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบของ อ่า ปรับแต่งข้อมูลสักนิดหนึ่งให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ คือต้องมีหน้ามีหลังนะคะ มาบวกกันหรือลบกันก็ได้ ข้อนี้เอาเป็นลบกันนะคะ เอาละค่ะ ไปดูตัวอย่างสักอีกข้อหนึ่ง ข้อสองค่ะ ข้อสองนะคะ สอง อ่า สองพัน สิบห้ากำลังสอง อ่า ถ้าเป็น สองพันสิบห้า กำลังสองเนี่ย มองดูแล้วก็ อ่า ถ้าเป็นครูก็จะใช้ว่า นะคะ อ่า ลองประยุกต์ดูซิว่าเราเปลี่ยนเป็น สองพัน ถ้วนเลยนะคะ สองพัน ถ้วน บวกกับ สิบห้า ได้ไหมแยกออกมานะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองแทนได้ไหมนะคะ เอาละค่ะ มาอยู่ในรูปแบบนี้ดีกว่า เราจะได้หน้าบวกหลังใช่ไหม ทั้งหมดกำลังสอง ถ้าได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็ลองมาประยุกต์ดูในรูปของท่องเลยในรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์ คือหน้า หน้าคือ สองพัน ยกกำลังสองบวกสองคูณหน้า หน้าก็คือ สอง พัน อ่า สองหน้าหลัง หลังคือสิบห้าแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองแบบนี้ อันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์นะคะทำต่อเลย สองพัน กำลังสองมันก็คือ สองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหม สองยกกำลังสองเป็นสี่แล้ว สองพัน มันก็คือ อ่าจะกลายเป็นสี่ ก็คือ ใส่ศูนย์เข้าไปอีกชุดหนึ่งคือ สาม ศูนย์ สามตัวนะคะ กลายเป็นสี่ล้าน สี่ล้านบวกกับ เอาสองคูณสิบห้าเป็นสามสิบไปก่อน พอสามสิบก็กลับมาคูณสองเป็นหกสิบ หกสิบ แล้วอีกศูนย์อีกสามตัวนะคะ มันก็จะได้ แบบนี้ ศูนย์อีกสามตัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ สิบห้ากำลังสอง มันก็คือสองร้อยยี่สิบห้านะคะ สิบห้าคูณสิบห้าเป็นสองร้อยยี่สิบห้า อ่า ต่อไป เอาทั้งหมดนี้มาบวกกัน ทั้งหมดนี้มาบวกกัน ก็จะเป็นสี่ล้านหกหมื่น สี่ล้าน นะคะ หกหมื่น ใช่ไหม หกหมื่นกับอีกสองร้อย ยี่สิบห้านะคะ แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ พอได้ไหม ถ้าเราจะไปตั้งเป็น สองศูนย์หนึ่งห้าคูณสองศูนย์หนึ่งห้า ก็ได้ อันนี้เราก็ฝึกใช้กำลังสองสมบูรณ์ไปนะคะ ดูว่าอันไหนที่มันใช้แล้วมัน มันเร็วนะคะ หรือว่าถนัดกว่า แล้วก็ก็ใช้อันนั้นไป ต่อไปมาดูข้อสามกันดีกว่านะคะ ข้อสาม อ่า ก็คือหนึ่งร้อย เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ หนึ่งพันหนึ่ง ยกกำลังสองลบ เก้า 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 ยกกำลังสอง ค่ะ แบบนี้ อ่ะ มาดูซิว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้ได้ยังไง อันนี้คืออะไร ถ้ามองดีๆ มันก็คือหน้าอะไรคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ถูกไหม ถ้าอยู่แบบนี้แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าผลต่างกำลังสองมีเครื่องหมายลบแล้ว ตัวนี้ก็กำลังสอง ตัวนี้ก็กำลังสอง หน้ากำลังสอง หลังกำลังสอง จัดการแยกกี่วงเล็บได้เลย แยกสองวงเล็บได้เลยใช่ไหม ก็คือหน้า ลบหลัง กับหน้า หน้าคือหนึ่งพันหนึ่งนะคะ บวกกับหลัง นะ แบบนี้ เอาละ หน้าลบหลังคือหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันหนึ่ง ลบกับเก้าเก้าเก้า มันเหลือเท่าไหร่ โอ้ ง่ายมาก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือแค่สอง นะคะ เหลือสอง แล้วมาดูวงเล็บหลังบ้าง หนึ่งพัน หนึ่งพัน บวกกับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แค่เอา เอาหนึ่งตัวนี้ไปเติมให้เก้าก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน เหมือนกัน เพราะนั้นคูณกันแล้ว เอ่อ บวกกันแล้วก็จะได้สอง สองพัน ใช่ไหมคะ สองพัน เอาล่ะ สองพัน คูณสอง มันก็คืออะไรนั่นเอง สี่อะไรนั่นเอง อ่า สี่พัน นั่นเอง เห็นไหมคะ เร็วขึ้นไหม ไปดูข้อสี่ต่อเลยค่ะ อันนี้เราใช้แบบผลต่างกำลังสองมาช่วยเลขมันดูใกล้เคียงกัน เพราะนั้นเวลาที่เอามาทำกระทำกันแบบนี้มันจะมันจะเร็วกว่าและจะง่ายกว่านะคะ ประยุกต์ใช้ได้ไปดูข้อสี่เลยค่ะ ข้อสี่ อ่าข้อสี่ ก็คือ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามพันสิบสอง ยกกำลังสองลบกับ สามพันแปด ยกกำลังสองอ่ะนักเรียนจะมานั่งยกกำลังสองแล้วเอามาลบกันมันก็น่าจะเสียเวลานะคะ เราจะมาลองประยุกต์ใช้ว่าอันนี้คือผลต่างกำลังสองใช่ไหมเพราะนั้นเราจะแยกได้สองวงเล็บคือหน้าลบหลัง แล้วก็หน้าบวกหลังหนึ่งวงเล็บแบบนี้ เพราะนั้นมาดูซิว่าเราจะแยกได้ยังไงก็แยกเลยนะ ตรงนี้ก็จะได้ว่าหน้าคือ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามพันสิบสอง อ่าลบกับ สามพันแปด นะหนึ่งวงเล็บ อีกอันหนึ่งก็ สามพันสิบสอง บวกกับ สามพันแปด
ไปฝั่ง
อ่าสามนะคะเลขสามอ่าทีนี้มันจะได้เท่าไหร่
สอง
สามพันสิบสอง ลบ สามพันแปด มันก็ต้องเหลือเท่าไหร่ อ่ะ สามพันสอง ก็เหลือสี่ใช่ไหมเหลือสี่แล้วก็คูณกับ อ่า สามพันสิบสอง บวกกับ สามพัน เอา สามพัน ก่อน สามพัน บวก สามพัน ได้ หกพัน แต่ส่วน สิบสอง กับ แปด เราก็จะได้รวมกันเป็น ยี่สิบ ก็จะเป็น หกพัน กับ ยี่สิบ ถูกไหม อ่า หกพันยี่สิบ จะได้แบบนี้ หกพันยี่สิบ เราเอาสี่ไปคูณ สี่ ศูนย์ สี่ สอง แปด สี่ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สี่ หก ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมด สองหมื่นสี่พันแปดสิบ นะคะ ก็ได้เท่านี้ เรียบร้อยค่ะ ไปดูข้อต่อไป อันนี้ข้อสี่นะ เราไปดูข้อห้า ไปดูข้อห้าเลยค่ะ ข้อห้า
ย้ายฝั่ง
ข้อห้า โจทย์ว่า สองศูนย์ศูนย์สี่ ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ อ่า หนึ่งเก้าเก้าหก ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ก็คือผลต่างกำลังสอง เราก็แยกเหมือนเดิมเลย จับหน้านะคะ จับหน้า ไปลบกับหลัง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าหก
ลบ x ไป
ทั้งหมดนะคะ แล้วก็คูณต่อด้วยหน้าทำไมหลัง
คือสมการเนี่ย
หน้าบวกหลังนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ
พยายามเปลี่ยน
ก็ไม่ได้ใส่ลูกน้ำ อ่ะ ทีนี้หน้าก็หนึ่งเป็นหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังนะคะ คนละวงเล็บกันไปดูก่อนว่าอันนี้บวกกัน อันนี้ลบกันได้เท่าไหร่ สองพันสี่ ลบไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ มันจะเหลือเท่าไหร่
ข้อที่สี่
อ่า เหลือแปดนะคะ เหลือแปด อันนี้ก็จะได้ว่า สองพันสี่ บวกกับ หนึ่งเก้าเก้าหก เอาจริงๆก็เอาสี่ไปใส่กับหกก็จะเป็นสิบ สิบ แล้วบวกกันมาเรื่อยๆก็จะกลายเป็น สองพัน สองพัน บวก สองพัน ก็เลยกลายเป็น สี่พัน นั่นเอง นะคะ ตรงนี้นะคะครูจับตรงนี้ไปบวกกันก่อน มันจะได้เป็นสิบ พอสิบจะทำให้ตรงนี้เติมเต็มกลายเป็น สองพัน สองพัน ก็มาบวกกับ สองพัน ตรงนี้ที่ไม่มีสี่แล้วก็กลายเป็น สี่พัน แปดสี่ก็เป็นเท่าไหร่คะ แปดสี่ก็เป็น สามสิบสอง แล้วก็เติมศูนย์ตามที่เหลือเลย ก็จะเป็น สามหมื่นสองพัน นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วข้อห้า เอาล่ะไปดูข้อสุดท้ายข้อหกกันนะคะ ข้อหก ก็เป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ยกกำลังสองลบกับ สี่ร้อยห้าสิบสาม โอ้โห อันนี้ต่างกันมากนะคะ ตัวเลขต่างกันแบบนี้ดูซิว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง มาช่วยให้เราได้ไหมนะ อันนี้ก็คือผลต่างกำลังสองอีกแล้ว หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เราก็เลยแยก จับหน้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปลบกับหลังคือ สี่ร้อยห้าสิบสาม หนึ่งวงเล็บคูณกับวงเล็บต่อไปคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปบวกกับ สี่ ร้อยห้าสิบสาม อีกวงเล็บหนึ่งนะคะ อ้าว ลบกันเลยได้เท่าไหร่ อันนี้ลบกันดูซิ
ใครที่
อ่า สอง สองศูนย์ อ่ะ ห้า เอา ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปลบตรงนี้ มันจะเหลือเท่าไหร่ มันจะได้เท่ากับ สองพัน นี่ต้องใส่ สองพัน เก้าสิบสี่ นะ สองพันเก้าสิบสี่ ตรงนี้ คูณต่อด้วยวงเล็บนี้บวกกัน อ่ะ บวกกันน่าจะง่ายขึ้น อ่า เจ็ด สาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช่ไหม เอาละ สี่ เป็นเก้า หลักสิบก็ได้สิบนะ อ่า ต่อไป อันนี้ก็ได้นะ เป็นเก้าหรือเป็นสิบ ก็เป็น สามพัน นะคะ เป็น สามพัน แล้วก็เอามาคูณกัน ก็จับสามไปคูณกับพวกนี้ทั้งหมดนะ สาม สี่ สิบสอง ทดหนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด
แล้วก็
ยี่สิบแปด ทดสอง เป็น สาม ศูนย์ได้ สอง สาม สอง เป็น เป็นหก ใช่ไหม ศูนย์ตรงนี้เติมเข้าไปได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด หกล้านสองแสนแปดหมื่นสองพัน เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ แปดหมื่นสองพัน ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมด หก ข้อ หวังว่านักเรียนน่าจะไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ถ้าเจอหน้าตาแบบเหล่านี้นะคะ ประมาณนี้นักเรียนก็ลองดูซิว่าเราจะสามารถทำได้ไหม โดยใช้ผลต่างกำลังสองกับกำลังสองสมบูรณ์นะ ไปช่วยในการ ประยุกต์ใช้ นะคะ ใช้ทางตรงก็ได้ไม่ผิดอะไรนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อน